กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เสืออาสาเริ่มเข้ามาในพื้นที่ครับพี่น้อง ทีมเวทีก็กำลังลงมือเร่งมือครับ เร่งมือตั้งเวทีครับ เพื่อให้ท่าน กำลังลุยเลยครับ บอลกำลังจะขยับรถเข้าไปด้านในนะครับ ไปตั้ง ทางมุมด้านขวาครับ มุมขวาของเวทีนะครับตั้งตูม ตอนนี้กำลังตั้ง แผงขางครับแผงขางตัวเวทีครับ ทางด้าน พ่อพ่อแม่แม่ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ จับจองพื้นที่ครับ เริ่มมากันแล้ว เริ่มลุยเริ่มลงมือครับ มื้อนี้น่าจะเลิกประมาณตีสามนะครับเพราะว่าเราเดินทาง มื้ออื่นนี่ประมาณสองร้อย ตีไปสองร้อยสามสิบประมาณนี้ครับ ระยะทางบ่ห่างกันครับ ทางด้านวัด แนมไปก็เห็นแวบๆนะครับ มี ตาไคร่สอยดาวครับ เป็นงานอิหยังบอลก็บ่ทันได้ย่างเบิ่งนะครับ เพราะว่า เพิ่งตื่นครับ พอการอาบน้ำมาแล้วครับ พื้นที่กว้างขวางครับ พื้นที่กว้างขวางดีเลยครับ เราลูกๆแดนเซอร์ก็เริ่มลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าแล้วครับ เตรียมตัวแล้ว ทีมเวทีก็ต้องเร่งมือแล้วครับ เพราะว่า เสียเวลาไป นานพอสมควรครับ เวลาก็จันจอเข้ามาทุกที่ทุกขณะครับ จั่งใดก็ต้องเร่งให้ทันแน่นอนครับมื้อนี้ เริ่มทำการแสดงสามทุ่มนะครับ
เออ
พาชมบรรยากาศครับนี่ครับกำลัง
เออ โฆษณาไว้ก่อนนะ
ตั้ง ด้านข้างนะครับ แล้วก็ ด้านข้างแล้วก็จะเป็นของ ตัวเวทีนะครับ
ก็ บูชาดอกไม้ ดอกไม้หนึ่งพวงก่อนแล้วก็ เออ ปะ โทเงินโททองให้ พ่อให้แม่ อธิษฐาน แล้วก็ นำ ดอกไม้เทียนไปบูชาหลวงพ่อพระมหามงคลสิริ ซึ่งเป็น พระประธาน อุโบสถวัดหนองคล้า เมื่อวันที่สอง ศรัทธาโยมที่ ญาติโยมได้ เมื่อบูชาปิดทอง หลวงพ่อพุทธ ปกติแล้ว นะ ตาม โยมจะ ไปทำบุญถวายสังฆทานก็ได้ หรือจะไป
เอาคือมีสิบสี่
บูชาก็ต่อฟ้า พรหมสวรรค์
คือมีสิบสี่คน
ตามที่ มีป้ายไว้ หรือว่าจะใส่บาตรพระประจำวัน
พ่อชิดบ่
ก็ได้ หรือว่าเราจะ ต่อ
คือบ่ คือบ่บอกอ้าย
เสริมบารมีให้กับตัวเองด้วยการ ร่วมบริจาคโลงศพ
คือบ่บอกอ้ายอ้ายจะได้เข้ามาให้ครบสิบห้า
นะซึ่งเป็นบุญที่จะทำให้เรา
โอ้มัน
มีชีวิตยืนยาวนะ
มันบ่จำเป็น สิบสี่คนก็ทัน
ทุกโศกโรคภัยก็จะหายไปอย่างนี้นะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่เดินทางมาจาก จากหมดแล้ว
สบายครับสิบสี่คนสบาย
ถึงแล้ว
บ่
บางท่านบางคนก็
ตอนนี้อยู่โตแล้วเข้าที่แล้วครับสบาย
เพิ่งเดินทางมาบางที บางครั้งไม่รู้ ว่าไอ้ วัดนี้จัดงานอะไรเนาะนะ เราจัดงานอะไร นะ เราจัดงานยกช่อฟ้าอุโบสถ ของล้านนาอยู่ ก็เริ่มแต่เมื่อวานนี้แล้วโยม นะ เมื่อวานนี้ก็เปิดงาน นะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้บอก
ว่าบ่ บ่ได้มีไผบอกมานะครับ
พระพุทธมนต์
บ่ได้มีไผแจ้งมาว่า
นะ
ให้บอลเข้าไปเสริมนะครับ
จับโตกันมาสู่
ถ้ามันบอกว่าอ้ายคนขาด
เปิดงานไปแล้วแล้วก็
ก็จะ ได้โทร
ยกช่อฟ้าทางด้านหลังอุโบสถ
คุยกับ ทางด้านบอร์ดก่อนนะครับ
สามช่อหรือสามองค์ไปแล้ว
เพราะว่าต้องมีการ
วันนี้ไม่ได้ยกนะ ยกพรุ่งนี้
อันนี้อีหลีครับ
เป็นช่อเอก
แต่นี่ บ่มีไผรู้นะครับว่าพ่อชิดเลาหยุด
นะ เพราะฉะนั้นโยม
สองมื้อแล้ว
ทุกท่านทุกคน
ด้วยเนื่องจากมือนะครับทางด้านมือเลาโดนน้ำร้อนลวกนะครับบ่สามารถยกได้
ที่ โยม จะเปิดทางบุญให้โยมได้เดินทางมาร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญกับ
มันเริ่มแห้งแล้วล่ะครับ เพราะว่าโดนแต่ นานพอสมควรครับ
ทางวัดหนองคล้าของเราอยู่ นะ เมื่อมาแล้วก็อย่าให้ผ่านไป นะถ้าผ่านไปแล้ว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกแรงแรงใจครับ
ถอยหลังกลับมาก็ไม่ทันไม่ได้เลย
คำเว้าใดวาจาใดบ่สุภาพหรือบ่
มาก่อน
เข้าหูพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บอลก็กราบขอประทานอภัยนำนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ได้ที่หลัง มาที่หลังนานๆมา